ช่อง7ดันคู่จิ้นคู่นี้มีละครต่อเนื่อง หลังเรื่องที่แล้วโกยเรตติ้งสูงปรี๊ดสร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากสำหรับละครชิ้นโบแดง เรื่องสามีชั่วคืน ของผู้กำกับและผู้จัดละครมากคุณภาพ อย่างเติ้ลตะวัน นำโดยนักแสดงดาวรุ่งอย่างยูโร ยศวรรธน์ประกบคู่นางเอกหน้าหวานอย่างพิ้งค์พลอย ปภาวดี รวมกับบอมพงศกรและแพรวเชอร์มาวี ซึ่งเรตติ้งตอนจบทำไปได้ 6.9 เป็นเรตติ้งที่สูง แถมในช่องทางโซเชียล มีคนดูไลฟ์สด ในตอนจบพุ่งสูงกว่า 200,000 ซึ่งล่าสุดดูเหมือนว่าความปังของยูโรและพิ้งค์พลอย ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นพระนางลูกรักไปเป็นที่เรียบร้อย กำลังมีผลงานละครรวมกันอีกครั้ง เรื่องรักแท้แซ่บหลาย 2022 เอาเป็นว่าแฟนๆ ต้องอดใจรอกันอีกนิดค่ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อเวอร์ชั่น 2550 ก็ได้นักแสดงระดับแถวหน้าของวงการอย่างปอณัฐวุฒิและป๊อกปิยธิดา เขตฐานทัพ และชมพู่อารยา มาแสดงซึ่งก็ผ่านมาแล้วเป็นเวลา 15 ปี นั่นเองล่ะค่ะ